รู้กันไหมครับว่าฟินาสเตอไรด์หรือยาลดผมร่วงที่เรากินอยู่ทุกวันนี้เรากิน overdose เกินไปนะครับ เพราะงานวิจัยเพิ่งออกมาล่าสุดเลยครับว่าการกินฟินาสเตอไรด์เพียงแค่ ศูนย์จุดสอง มิลลิกรัมก็ช่วยลดเจ้า ดี เอช ที ได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะปัจจุบันนี้ที่เรากินกันอยู่นั่นคือ หนึ่ง มิลลิกรัมเนี่ยมันยังเป็นปริมาณที่สูงเกินไป และนำมาซึ่งการเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย โดยเฉพาะเรื่องทางเพศ ฟังมาถึงตรงนี้ถ้าใครยังไม่เคยกินฟินาสเตอไรด์ไม่ต้องตกใจไปครับเพราะหมอจะบอกว่าฟินาสเตอไรด์เป็น first line ในการรักษาหรือจะเรียกว่าคือพระเอกในการรักษาภาวะผมร่วงเลยก็ว่าได้ และใช้มาหลายสิบปีแล้ว หน้าที่หลักของฟินาสเตอไรด์คือการบล็อกฮอร์โมน ดี เอช ที ครับไม่ให้ร่างกายสร้างมันออกมา ซึ่งเจ้า ดี เอช ที เนี่ยเป็นตัวการหลักในการทำให้รากผมของเราฝ่อเข้าสู่ระยะหลุดร่วงทำให้เกิดภาวะผมล้านถาวร ทางอย.อเมริการับรองการใช้ฟินาสเตอไรด์ไว้ สอง โดสครับ หนึ่ง คือ ห้า มิลลิกรัม ซึ่งเป็นโดสสำหรับรักษาภาวะต่อมลูกหมากโต และ สอง คือ หนึ่ง มิลลิกรัมที่เรากินกันอยู่ในทุกวันนี้ครับรวมถึงตัวหมอเองด้วย ซึ่งเป็นโดสสำหรับการรักษาภาวะผมร่วงจากกรรมพันธุ์ แต่ข้อมูลน่าสนใจก็คือการกินฟินาสเตอไรด์เพียง ศูนย์จุดสอง มิลลิกรัม สามารถบล็อก ดี เอช ที ได้มากถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ใกล้เคียงกับการกิน หนึ่ง มิลลิกรัมมากๆ เพราะการกินฟินาสเตอไรด์หนึ่ง มิลลิกรัมบล็อกได้เพียง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่างกันเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แต่ผลข้างเคียงเยอะกว่ากันชัดเจนเลย เพราะว่าเจ้า ดี เอช ที เนี่ยมันไม่ได้มีบทบาทแค่เรื่องผมร่วงอย่างเดียว มันยังมีบทบาทเกี่ยวกับเรื่องพลังงาน สมอง ฮอร์โมนเพศ ซึ่งการไปลดเจ้า ดี เอช ที มากไปอ่ะจะส่งผลเสียเหล่านี้ครับ หนึ่ง ทำให้สมองเบลอง่าย ทำให้หงุดหงิด ทำให้เครียดง่าย ทำให้อ่อนเพลีย ทำให้เซ็กซ์เสื่อม แม้จะพบได้เพียงแค่ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่เป็นแล้วเนี่ยแทบจะไม่รู้ต้องทำยังไงต่อเลย โดยเฉพาะที่คนอายุเยอะๆแล้วนะครับแล้วอยากจะเริ่มต้นการกินฟินาสเตอไรด์เนี่ยคุณต้องระวังดีๆเลย เพราะว่า side effect เรื่องเซ็กเนี่ยอาจจะเห็นชัดเจนมากๆนะครับยิ่งกว่าเด็กวัยรุ่น เพราะฉะนั้นครับเทคนิคใหม่นะครับผมในการกินฟินาสเตอไรด์ให้ลด side effect ลงมาก็คือการกินโดส ศูนย์จุดสองห้า ครับผมหรือกินเพียงหนึ่งในสี่ของเม็ดครับผมซึ่งวิธีการก็ไม่ยากเลยครับเราจะใช้เครื่องตัดยานะครับผมให้แบ่งเป็นสี่ส่วน ก็คือจากวงกลมนะเราจะตัดแบ่งให้เป็นสี่เสี้ยวอย่างนี้แล้วกินแค่เพียงวันละเม็ดครับหรือ สอง ไม่อยากกินเลยใช้เป็นแบบยาทายาทาที่ชื่อว่า topical finasteride ปัจจุบันนี้อาจจะยังหายากนิดนึงนะครับผมต้องหาตามคลินิกเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ทาบริเวณหนังศีรษะเห็นผลได้ใกล้เคียงกับการกินมากๆครับผมแต่ยังไม่เท่าการกินนะที่สำคัญเลยอาจจะมีการซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้เล็กน้อยนะครับซึ่งก็มีงานวิจัยรองรับหลายที่นะครับว่าการใช้ฟินาสเตอไรด์แบบทาสามารถลดผมร่วงได้จริงผมดูหนาขึ้นได้ ซึ่งจุดพีคสำคัญเลยคือบางคนใช้แค่ทานะครับหรือกินโดสต่ำๆแบบนี้ผมก็ขึ้นมาจริงๆแต่ไม่ต้องเผชิญกับผลข้างเคียงที่น่ากลัวเลยผมอยากให้รู้ว่าการปลูกผมหรือการกลับมามีผมหนาอีกครั้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ยาแรงเสมอไปไม่จำเป็นต้องใช้หัตถการที่แรงๆเสมอไปแต่ถ้าคุณใช้ถูกกับตัวเองใช้ในปริมาณที่เพียงพอและใช้แบบถูกต้องจะช่วยให้คุณมีผมหนาดกดำอย่างยาวนานและปลอดภัยครับถ้าคุณมีปัญหาเรื่องผมบางจากกรรมพันธุ์อยากลองแนวทางที่ปลอดภัยสำหรับคน สี่สิบ บวกยังไงก็อย่าลืมทักมาหาทางแบรนด์ DRO ได้เลยนะครับเราพร้อมจะให้ความแนะนำกับคุณไม่นำคุณไปลองผิดลองถูกให้เสียเวลาและกลับมามีผมที่หนาดกดำได้อีกครั้งนะครับ